เพื่อนๆ มื้อนี้ยายดาสิพามาเฮ็ดไข่กระทะอาหารเช้า เมนูง่ายๆ มาจ้า มาเบิ่งกันเลย ทากระทะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนเด้อ เมนูนี้หัวแต่เอ็ดเคยเฮ็ดครั้งแรกคือกัน เบาไฟกัน กันติดกระทะ แต่ว่าเฮาใส่กระทะนี่ เพราะเฮากินหลายคน ใส่น้อยบ่ได้ มันสิยาดกัน
ไข่กระทะ
มาค่ะ มาค่อยเทลง หอมเลย หอมเลย แต่ว่าเขาต้องเฮ็ดหลายแน่เด้อค่ะ ไข่กระทะ จะปอบน้อยปอบใหญ่อยู่นี่ กินหลายหลาย อันนี้มันบ่แม่นอันนั้น บ่แม่นมืออาชีพ ได้ตอกแตก มันอาจจะบ่สวยปานใดเด้อจ้า มันมืออาชีพ ใส่หน่วยที่ห้าเด้อบัดเนี่ย เขาจะปอบ แตกแล้วเสียดาย อ่ะ จริงๆ ก็บ่ให้มันแตกหรอกค่ะ จักหน่อย นี่ เอาใส่นี่ได้ เขาใส่เครื่อง ปกติเขาต้องใส่กุนเชียงนำ แต่เขามีกุนเชียงเฮ็ดไป เขาจะไปตัดอยู่ นี่ค่ะ ทีละอย่างลงไป เดี๋ยวเอาไฟขึ้นมากัน นี่ค่ะ
เว้าบ่ได้เด้อ ตากล้องนะ
ใส่ลงไป เฮามักหยังก็ใส่ ที่จริงต้องมีกุนเชียงเนาะ คันมีเครื่องเฮาก็เอาใส่ลงไป มีอะไรก็ใส่ลงไป ไปไข่กระทะ ไข่กระทะคนจน มีหยังเฮาก็ใส่ลงไป เครื่องเฮา อย่าเรื่องมาก นี่มีฮอทดอกก็ใส่ลงไป โอ้ย ตาย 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 ไข่กระทะคนจน โอ้ มีหลายหน้าคักวะ อันนี้ของเฮามีในบ้าน เฮาก็เอามาใส่ได้เลยเด้อค่ะ บ่จำเป็น บ่ต้องไปซื้อของอีก มีหยังเฮาก็ใส่ลงไป ก็สิได้กินหลายคน ใส่หอมไปนิดนึงเด้อค่ะ ขอให้จักนิดนึง นี่ค่ะ พริกไทยนะคะ บัดนี้กินเขาก็สิต้องใส่ซอสนิดนึง มาใส่อีกขั้นตอน ใส่จักหน่อยจักหน่อย ให้มันอูละอูในนี่นิดนึง เสร็จเรียบร้อย ไว้หอมอีกนิดนึงเขาสิใส่เพิ่มอีกนิดนึงนะคะเด้อ แล้วแต่คนมักดอกว่า อันนี้ก็สิมีซอส ซอสเขาคือขวดใหญ่เลยล่ะ ใส่อีกนิดนึงตามความชอบของเขา ซอสพริก นี่แหละค่ะ จบแล้วค่ะ เป็นไง จะกินบ่ค่ะ จะกินบ่ จ้า ใครก็ว่างๆก็เฮ็ดกินได้เด้อค่ะเด้อ พุ้นน่ะ หอมหอม จ้า จ้า แค่นี้ละค่ะ คลิปนี้จ้า